มวยคู่นี้พบกันเมื่อ 61 ปีที่แล้วนะฮะในปีพ.ศ. 2507 นี่คือ Kenji Kurosaki ฮะนักคาราเต้สายดำระดับสูงนะฮะจากประเทศญี่ปุ่นรวมถึงเป็นอาจารย์สอนมวยคิกบ็อกซิ่งฮะ ปะทะจรวดทัพฟ้า Rawee Dechachai จอมศอกจากประเทศไทยนะฮะแม่ของเราก็เป็นแชมป์ในรุ่นมิดเดิลเวท2สมัยเหมือนกันฮะ ในตอนนั้นนี่ Rawee Dechachai นี่อายุประมาณ 22 ปีนะฮะแม่ปัจจุบันนี้เนี่ยอายุปาเข้าไป 85 ปีแล้วนะฮะอุ้ยคุโรซากิจับทุ่มแบบยูโดเลยฮะ ในวันนั้นกรรมการบนเวทีฮะอาจารย์สังเวียนหิรัญญาลิขาฮะนี่ก็เป็นกรรมการรุ่นเดอะนะฮะของเมืองไทย โอ้นี่ดุดันซะเหลือเกินฮะคุโรซากิ แม่ต่อยวันนี้ก็หวังจะเอาไปอวดลูกศิษย์แหละฮะ Rawee Dechachai ฮะจรวดทัพฟ้าคนนี้อาวุธร้ายนี่คือศอกนะนี่ละศอกขวาพูดไม่ทันขาดคำฮะล็อกคอเอาไว้ฮะราวีอุ้ยจับโอ้โหจับยกทุ่มฮะคุโรซากิ โอ้นี่ก็ออกแนวญี่ปุ่นจ๋าเลยฮะทุ่มแบบยูโดฮะคุโรซากิฮะ กวาดล่างเอาถีบขวางเอาไว้ก่อนนะแม่วิ่งมาเจอฝ่าเท้าฮะคุโรซากิ อุ้ยนี่ฮะตีศอกฮะแม่ จอมศอกอยู่แล้วฮะ จรวดทัพฟ้าโอ้โหฟัดลงไป กรรมการสะกิดแยกฮะ แม่เช็คตำหนิฮะคุโรซากิ น่าจะมีตำหนิบริเวณโหนกแก้มด้านซ้ายฮะ นี่ฮะจังหวะเดินหาแล้วอุ้ยตีศอกซ้ายฮะเข้าโหนกแก้มฮะ เนี่ยล็อกแม่ฟัดลงพื้นนะ เอาละชกต่อได้ฮะ ปลีเข้ามาเอาโดนศอกซ้ายอีกทีเอาละฮะดันแม่พยายามที่จะเกี่ยวขาเอาไว้โดนหูศอกจามเลยฮะแม่เตะตัดล่างปลีเข้าไปแล้วเสียบด้วยเข่าสับด้วยศอกโอ้โห กรรมการสะกิดแยกฮะแม่ เดินเบียดฮะราวีจ้วงศอกไหมราวีนี่จอมฟันศอกอยู่แล้วฮะนี่แล้วฟันศอกขวา ศอกซ้ายโอ้โหโดนแท็กเข้าโอ้โหผลักปักศอกเข้าหัวเลยฮะ โอ้นี่เป็นยุคบุกเบิกนะฮะระหว่างมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งฮะโอ้โหนี่น่าจะเป็นสาเหตุเลยฮะให้กติกาคิกบ็อกซิ่งในปัจจุบันนี่ห้ามใช้ศอกนะฮะโอ้โหนี่แหละฮะดูฮะแม่มาทุกทิศทางฮะศอกซ้ายศอกขวา โอ้โหราวีจรวดทัพฟ้าเรื่องศอกขอให้บอกฮะโอ้โห แม่โดนดันล้มละนี่ขึ้นคล่อมฮะ กรรมการเหมือนดูอาการของคุโรซากิเอาโดนศอกซ้ายฮะอุ้ยโหจังหวะนี้ถึงกับขาเป๋ฮะโอ้โห ไม่น่าจะลุกละฮะโดนจังหวะนี้เข้าไปนี่โอ้โหนอนเรือเลยครับโอ้โห ไฟนี้คุโรซากิโดนศอกแตกไป3เข็มฟันโยกทั้งปากฮะขอบตาบวมจมูกแตกเลือดไหลเปลือเต็มเวทีไปหมดแหละฮะ โอ้นี่ต้องได้ใช้เปลหามออกฮะนักชกญี่ปุ่นฮะ